ทำนาย ทายทักดวงวันที่ สาม มิถุนายน ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีกะซิงปีมะโรงธาตุไม้ วันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน หก เป็นวันนักษัตริย์จอ สมพงษ์กับคนเกิดปีเถาะ เกื้อกูลกับคนปีขานและคนปีมะเมีย แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะโรง ช่วงเวลาที่ดีคือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เริ่มงานก่อสร้าง หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล สีที่มีโชคคือสีบอล สีขาว สีที่มีความแวววาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีน้ำเงิน สีฟ้า และสีดำ วันอังคารที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำเดือน หก เป็นวันนักษัตริย์กุล สมพงษ์กับคนเกิดปีขาน เกื้อกูลกับคนเกิดปีเถาะและคนปีมะแม่ แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเสง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง วันนี้เหมาะกับการทุบรื้อ ปรับปรุง ซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีที่มีโชคคือสีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันพุธที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน หก เป็นวันนักษัตริย์ชวด สมพงษ์กับคนเกิดปีฉลู เกื้อกูลกับคนปีมะโรงและคนปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเมีย ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ในวันนี้เหมาะกับการทุบรื้อ ปรับปรุง ซ่อมแซม ให้หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีที่มีโชค สีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันพฤหัสที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน หก เป็นวันนักษัตริย์ฉลู สมพงษ์กับคนเกิดปีชวด เกื้อกูลกับคนปีมะเสงและคนปีละกา แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะแม่ ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง และ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ในวันนี้เหมาะกับการไปไหว้เจ้าขอพร เซ็นสัญญา ตั้งเตียงนอน ปรับปรุงซ่อมแซม ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ สีที่มีโชคคือสีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรเลี่ยงคือสีฟ้า สีน้ำเงิน และสีดำ วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันนักษัตริย์ขาน สมพงษ์กับคนเกิดปีกุล เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะเมียและคนปีจอ แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีวอก ช่วงเวลาที่ดีคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ในวันนี้เหมาะกับการไปไหว้เจ้า ตั้งเจ้าที่ การเปิดร้าน เซ็นสัญญา ตั้งเตียงนอน ปรับปรุงซ่อมแซม ให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทมีปากเสียง สีที่มีโชค สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่ควรเลี่ยงคือสีเทา สีครีม สีเอิร์ธโทน วันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันนักษัตริย์เถาะ สมพงษ์กับคนเกิดปีจอ เกื้อกูลกับคนปีมะแมและคนปีกุล แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีละกา ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ในวันนี้เหมาะกับการเก็บเงินทวงหนี้ เปิดร้าน ตั้งเตียงนอน ปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท การตั้งเตาไฟ สีที่มีโชค สีแดง สีเหลืองสด สีส้ม สีที่ควรเลี่ยงคือ สีครีม สีเทา สีเอิร์ธโทน วันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันนักษัตริย์มะโรง สมพงษ์กับคนเกิดปีละกา เกื้อกูลกับคนปีชวดและคนปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีจอ ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร การปรับปรุงซ่อมแซม เปิดร้าน ตั้งเจ้าที่ เดินทางไกล ให้หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีที่มีโชคคือสีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรเลี่ยงคือ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำ